สวัสดีครับ วันนี้ มีโอกาสได้กลับมาบ้านนะฮะเดี๋ยวพามาดู แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้นะครับ ก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะมีเงา เนี่ยตรงนี้แดดตรงนี้เงานะบังเป็นแนวยาวเลย สองแผงใน นู่นนะฮะ ก็ใช้กับ กิจไทย 600 VA ฮะ แผงนี้แผงเดียว330 วัตต์ ก็เอามาใช้กับ ตู้เย็น ระบบ 24 ข้างล่างนะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ แดดดีฮะแต่ว่าโดนเงาบ้านบังไปแล้วไม่ได้ไฟเลย นี่ครับเที่ยงครึ่งเองฮะเสียดายแดดมากเลย กำลังได้ไฟเลย โอเคครับเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ เดี๋ยวผมพามาดูชุด ที่ผมประกอบไว้ใช้งานกับตู้เย็นนะ ก็ ตัวนี้ พี่ชายให้มานะครับ ตัวเดิมเป็น 3,000 วัตต์ฮะอันนี้ผมเปลี่ยนเป็น 4,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ผมย้ายไปใส่ตู้อีกตู้หนึ่ง charger ก็ MPPT ครับตัวที่อยู่หอพักครับเอามาใช้งานที่บ้าน อุปกรณ์นี้ก็เหมือนเดิมครับ แบตก็แบต Deep Gel 100 แอมป์ครับ2ลูกต่อ อนุกรมกันให้เป็นระบบ 24 ครับแผงก็ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ใช้330 วัตต์1แผงฮะ ร้อนดีเหมือนกันนะ มาดูที่โหลดใช้งานนะมีตู้เย็นกับพัดลมครับ2อย่างตอนนี้ ก็จะดึงไฟไปประมาณ 0.3 แอมป์ AC นะฮะเป็นไฟ AC แล้ว ส่วนแบตนะฮะเหมือนที่ผมพาไปดูข้างบนเมื่อกี้ก็คือแผงชาร์จลงมาแค่ ไม่ถึงแอมป์ฮะจากสเปคประมาณ เคยได้ 6-7 แอมป์แดดพีคๆแดดมันเปลี่ยนทิศนะมันเงาบ้านบังแสงก็เลยไม่ได้แดด นะครับเนี่ย พอมีแดดก็วิ่งขึ้นมาหน่อยนึงครับประมาณแอมป์นิดๆแอมป์ครึ่ง 1.5 แอมป์โดยประมาณครับ พัดลม เบอร์ 3ลม เนี่ย นี่ครับ นี่ก็บอกว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ 24.3 โวลต์โดยประมาณฮะ จาก2ลูกนี้ 2ลูกนี้ไม่ได้ใช้แล้ว แบตน้ำครับ ต่อกับไว้กับชุดนี้ครับ ไว้ใช้แสงสว่าง ไม่ work ครับ ลูกนี้น่าจะเสียแล้ว แบตรถยนต์ ถ้าใครจะใช้ก็เริ่มน่าจะเป็นเริ่มต้นจาก DIP Gel น่าจะเหมาะสมกว่านะ เดี๋ยวพาเดินไปดูตู้เย็นด้วยกัน พ่วงปลั๊กมา ยังไม่ได้เดินให้เรียบร้อยนะ ไม่ค่อยได้กลับมาบ้านนั่น อาทิตย์2อาทิตย์กลับมาที ครับ เปิดปุ๊บ ตู้เย็น สเปคตู้เย็นก็ นะฮะ 7.4 คิวฮะ ไฟก็ประมาณ 130 วัตต์ แต่ผมลองใช้อินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์ ระบบ 24 โวลต์นี่ไม่ได้นะ อินเวอร์เตอร์ตัดปุ๊บเลย แสดงว่าไฟไม่ถึง ได้แดดแค่ครึ่งวันนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีปรับแผงใหม่นะ เพื่อให้รับแดดมากขึ้นกว่านี้ มันจะเป็นแดดช่วงหน้าหนาวมาถึงต้นหน้าร้อนนะ อันนั้นแดดดีมากนะ โอเค ตอนนี้ก็เสียบใช้แบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอา ชุดที่ผมประกอบไว้ที่หอพักก็จะมาใช้กับตู้เย็น เดี๋ยวจะลองเอามา test กับตัวนี้ดู นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ใช้กับ 2 แผงด้านในนะฮะ เนี่ยฮะ340 วัตต์ 2 แผงยังมาแค่ 73 วัตต์เอง ครึ่งวันก็โดนบังไปหมดแล้วฮะ ไม่ได้ไฟ ครับ ส่วนอันนี้ ก็ ทำค้างไว้ครับ ยังไม่ได้ทำต่อเลย ไม่มีเวลาทำ ระบบ 48 โวลต์ครับ จะใช้กับแบตลิเธียม 100 แอมป์นะฮะ นี่ครับ ก็ยังเป็นโปรเจกต์อยู่ <laughs> ยังไม่สำเร็จครับ นี่ฮะ โปรเจกต์ยาวนานครับ ผ่านไปครึ่งปียังไม่ได้ใช้ คลุมไว้ก่อน กันฝน ก็จะทยอยทำเรื่อยฮะ วันไหนมีโอกาสได้กลับมาก็ มาทำต่อ โอเคครับ นี่ครับ แดดเริ่มมาแล้ว มากดดู ว่ามันชาร์จลงแบตเท่าไหร่ กดไปเรื่อยเนี่ยครับ มันจะบอกว่าชาร์จลงแบตประมาณ 1 แอมป์ แต่จริงๆแผงอาจจะมามากกว่านั้นนะฮะ ก็คือ มันก็ดึงไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ไปจ่ายแปลงไฟให้เป็นตู้เย็นใช้กับพัดลมนะฮะ มันก็จะเหลือลงแบตน้อยหน่อยนะฮะ ถ้าเราอยากรู้ว่าแผงมัน มากี่แอมป์กันแน่เราก็ควรจะหา แคมมิเตอร์มาคล้องดูเนี่ยฮะคล้องสายที่มาจากแผงนะ ว่ามันได้เท่าไหร่ อันนี้จะชัวร์กว่านะฮะ ดูอย่างนี้อาจจะว่าเฮ้ยทำไมแผงเราผลิตได้น้อย โอเค ครับ EP นี้ก็พามาชม ชุดที่เอาไว้ใช้กับตู้เย็นชุดเก่า ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว EP หน้าพาชม ตู้ control ที่ประกอบไว้จะเอามาลอง test ดูครับ สำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ